สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาสิพาแม่ยางสิมื้อนี้สิไปตลาดจ้า เฮาสิไปตลาดกันเนาะไปซื้อของพี่น้องว่าอันนี้คืออีหยังอันนี้คือสถานีรถไฟจะพี่น้องเห็นใหญ่โตมโหฬารเป็นกระจกใสๆเนาะมันเป็นกระจกสะท้อนออกมาสิพี่น้องบ่ มันนี่คือเป็นสถานีรถไฟใหญ่ๆนี่เลยใหญ่ทั้งหมดนี่นะมองนี่จากมองขาวๆนี่พี่น้อง ขาวๆนะมามาหอดมองนี่มาเลยนี่มา มาหอดปู๊มองตึกสูงๆนะ นี่คือสถานีรถไฟของเบอร์มิงแฮมนี่ตอนนี้เขามาถ่ายทางหลังมันเนาะ มันจะได้ถ่ายแบบมันชัดแน่เพราะว่าเกิดนั้นไปถ่ายตั้งนานมันเป็นสะท้อนหมดเลยเขากันแน่ไม่ค่อยชัด
We go across.
โอเค เขาสิไปช้อปปิ้งจ้าเขาจะไปซื้อของร้านจีนเนาะ เขาจะไปซื้อของร้านจีนซื้อของไทยเฮานี่แหละแต่มันมีอยู่ร้านจีนเนาะ ให้พี่น้องไปย่างซื้อน้ำกันว่าเขาสิได้อีหยังแน่มานี่เขาสิไปหาซื้อแป้งข้าวเหนียว ซื้อแป้งข้าวเหนียวซื้ออัน ให้พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งทั้งพี่จักหน่อยก่อน ให้เบิ่งรอบๆนี่แหละพี่น้องแล้วมือเขาก็เบิ่งอีกทางหนึงมันนี่เขาก็เบิ่งอีกทางหนึง เบิ่งทางหนึงแต่ละทางแต่ละทางบ่คือกันเนาะ นี่ละ โอ้ย วันนั้นเป็นคาสิโนวันนั้นป้าโต มองเด็ดวันคาสิโนเย
Yeah.
มองนี่มองคาสิโน
We went in there with uh
พี่น้องมองคาสิโนมองเขาเล่นเขามองเขาเล่นการพนันกันพี่น้องเมาะนี่มันน้อง
with Ollie, remember?
เย่ คาสิโนพี่น้องบ่แต่บ่ให้บ่แนะนำให้เล่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ให้เบิ่งซื่อๆนี่หม่องคาสิโนเพิ่น คนมาเล่นคนนั้น จนก็อยากมีเงินก็มาเล่น คนรวยก็ถือว่ามาพักผ่อน ก็มาเล่นกัน คนจนก็หมดได้บัดนี้ เนี่ยคือคาสิโนพี่น้อง ให้เบิ่ง สร้างมันเถอะ <laughs> ใหญ่โต นี่แหละพี่น้องเขาสิย่างไปตลาดเนาะ ไปตลาด ไปซื้อของไปหาซื้อน้ำตาลปงน้ำตาลปี๊บซื้อแป้งซื้อ กะทิไปไว้เฮ็ดขนมซื้อไว้เฮ็ดเฮ็ดกินน้ำพี่น้อง เนาะ แต่ข้าวสารเขาบ่ต้องซื้อเพราะเขาซื้อไว้หลายแล้วข้าวสารเขาบ่ต้องซื้อเขาซื้อไว้หลายแล้วเขาจะซื้อของมื้อนี้ พาพี่น้องมาย่าง พี่น้องเบิ่งยังบ่ทันได้สุดสันอัน สถานีรถไฟเลยนะเห็นบ่ ยังยังบ่ทันสุดเลยนะย่างนี่ คนหลายยก ยังเป็นสถานีรถไฟอยู่จ้ะ โอ้ย แล้วเพิ่นโฆษณาอันหม่องเล่นการพนันเพิ่น พี่น้องไป ไปนำกัน ไปพี่น้องไปน้ำกัน ยังไปตลาดน้ำกันจ้า น้องอย่าว่าได้ขันภาพมันสั่นจังหน่อยเพราะว่าข่อยยางเนาะ ขอยากไปน้องเห็นน้ำกัน ข่อยยาง ยังมาท่านผลอันอันมอง สถานีรถไฟอยู่พี่น้องยังไงโตมโหฬาร พาพี่น้องยางเบิง ยางเที่ยวเล่นอีกมื้อนึงจ้ามันนี้มาตล ตลาดมาซื้อของจ้า นี่หมองนี้ก็สุดแล้วหมองสุดแค่นี้ สุดหมองนี้เนาะ สถานีรถไฟสุดหมองนี้พี่น้องบ่ สุดหมองนี้ก็เป็นทางขึ้นคือกัน
Straight down there.
ไป I think we go over there.
Looks like that way if you want, yeah. That way's quicker.
Which way?
Straight down.
โอเค ไปอย่าไปทางพี่เร็วกว่าค่ะจะไปทางพี่ ไปพี่น้อง ว่ามีอหย่างแน่ พาไปเบิง พาไปเบิงจังสี่ละมันจะได้เห็นมองทุกมองทุกซอกทุกมุม พี่น้องเฮาก็ย่างมาฮอดหม่องนี้เนาะอันนี้คือ เขาอัน เพนนะเนาะพี่น้องเป็นเพนสีนะเป็นเพนสีป่ะเป็นสีสายรุ้งเนาะเป็นสี เป็นธงอันธงสายรุ้งของ เอ่อ แอล จี บี ที นะพี่น้องเพิ่นน่ะเป็นเฮ็ดไว้สัญลักษณ์ไว้เลยเนาะ ว่าทุกคนก็มีสิทธิเท่าเทียมกันบ่ให้ ผู้ใด ว่ากันเนาะ ทุกคนเป็นเพศใดเป็น เป็นเพศใดเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็น แอล จี บี ที เป็นหยังกะมีสิทธิเท่าเทียมกัน นั่นแหละเพิ่นจังเฮ็ดอันธงสีรุ้งไว้เลย มองนี้ก็เป็นโรงละครพี่น้องเป็น theater เนาะ นี่คือโรงละครเนาะ มันนี่เป็นโรงละครก็ให้คนก็มามีก็มีวันนี้ก็สิมีงานนะมั้ง คนก็มาเบิ่งมีแต่คนเฒ่าผู้เฒ่าคนมาเบิ่ง เนาะเป็นโรงละคร คนก็มาเบิ่งหลาย มันนี่พี่น้องบ่ให้พี่น้องมาเบิ่ง นี่ เห็นบ่ธงสีรุ้ง ธงสีรุ้งนะคะ พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันไป มังหันวัดสัญญาไปซื้อขนมเปี๊ยะพี่น้องขนมมันไหวไปจันน่ะนะ ขนมไหวไปจันของคนจีนน่ะนะ พอสิซื้อไหวไปไว้อันใส่ถาดผ้าขาวข้าวสากแต่บ่ทันเห็นบ่มีพองวดที่แล้วเห็นอยู่งวดนี้บ่เห็นมีก็เลยมาเบิ่ง เดี๋ยวจะค่อยไปเบิ่งร้านอื่นต่อ เนาะพี่น้องไปนั่งกินกาแฟจะแก้วก่อนปะ พี่น้องเขามาซื้อของกินต่อจ้าไป ไปหาซื้อย่านมีของร้านร้านไหนกินเนาะ มาเบิ่งร้านนี้จ้าว่าเพิ่นมีหยังกิน มาเบิ่งน้ำกันจ้า พี่น้องเขาก็ไปซื้อของมาแล้วเนาะ เขาก็ออกมาจากร้านซื้อของแล้วเขาก็มา นั่งกินกาแฟก็จะแก้วหนึ่งกับกินกาแฟแล้วกินโคกนะเนาะ จังเขาจังสิกลับบ้านเดี๋ยวเขาจังสิไปให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเฮาซื้ออีหยังมาแน่จ้าเฮามานั่งดื่มกาแฟก่อนสักแก้วหนึ่งกับพ่อใหญ่ อยู่น้ำมันพับนี่แหละพี่น้องคนหลายหลายมานี่คนหลายแห้งเพราะว่าเขาเสียน ไปเบิ่งฟุตบอลเนาะเพราะว่ามันบ่ได้ไกลจากสนามฟุตบอลนั่นอ่า แอสตันวิลล่านะพี่น้อง คนก็มาเบิ่งไปหลายเพราะว่าฟุตบอลนั่นเริ่มหาโมงแลงเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะ คนกันหลายขนาดเฮาก็เลยมาเบิ่งกันเนาะ มาถ่าเบิ่ง ถ่าเบิ่งจักหน่อยหนึงเฮาไปซื้อของมาได้หลายอย่างเด้อพี่น้อง เฮาซื้อของมาได้หลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างแต่เพียงแต่ว่า มันเป็นของแปลกๆอย่างหนึ่งว่าเฮาไปซื้อใบตองมาพี่น้องคอยไปซื้อใบตองมา เดี๋ยวข้างสิมารีวิวพี่น้องได้เห็นว่าใบตองจักบาทพี่น้อง ราคาจักบาทได้พี่น้องจะได้เห็นว่า แพงมากพี่น้องแต่ เฮาก็ต้องซื้อนะเพราะว่าเฮาบ่สามารถที่ว่า เฮาบ่สามารถไปปลูกเองได้เนาะมื้อนี้เนาะเฮาก็มานั่งเห็นแต่หน้าพ่อใหญ่จักหน่อยนึง <laughs> พ่อใหญ่นั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ พ่อใหญ่นั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่พี่น้อง นะ เฮาถ่าเบิ่งถ่า ดื่มโคกดื่มกาแฟจักแก้วหนึงจังสิเมื่อจ้ะ จ้ะพี่น้องดื่มน้ำกันจ้ะเอ้ช่วงที่เฮากำลังถ่าดื่มสวัสดีครับพ่อใหญ่สวัสดีครับอืมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ถ่าดื่มเนาะเฮาก็ถ่าดื่ม โคกดื่มกาแฟ จังเฮาสิเมื่อบ้านเพราะว่าไปซื้อของมาแล้วพี่น้องเป็นหยังบ่เป็นเฮาอั่น บ่กล้าบ่อยากทายให้ทางในอันร้านค้าเพิ่นเนาะเฮาบ่อยาก ให้มีปัญหาเพราะว่าบางร้านเขาก็ให้เฮาทายบางร้านเขาก็บ่ให้เฮาทายเฮาก็เลยมานั่งดื่มนี่นี่นี่เนี่ยพี่น้องข้างๆเนาะมองในผับ มื้อนี้คนหลายแฮงมีฟุตบอลนำพี่น้องมีกีฬามีอันอันแอสตันวิลล่ากับเอ่อเชลซี เตะเนาะมื้อนี้ เพราะว่าสนามกีฬาก็บ่ได้ไกลจากนี่เนาะไกลพี่น้องมา เบิ่งนำกันจักหน่อยหนึ่งคนก็หลายขนาดเลยเพราะว่าเขาจะเริ่มหาโมงแลง นั่นล่ะเชลซี Today have Aston Villa and Chelsea yeah
Man City.
อ๋อ Man City อ๋อโทษที่พี่น้อง กับแมนซิตี้อืมแอสตันวิลล่ากับแมนซิตี้เนาะพี่น้อง คนก็มาลืมลืมลืมเหมือนโทษที่พี่น้องเนาะ นี่แหละเขาก็จะไปเบิ่งกันเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็สิเงียบน้อยนึง เดี๋ยวคนก็สิมาลืมลืมขึ้น นั่นแหละ มาเบิ่งพ่อใหญ่ฐานางเดิมเบิ่งหน้าตาเป็นณตอนนี้หน้าตาสีเซียว เดี๋ยวก็ได้ดื่มอันเครื่องดื่มลงไป ดื่มอัน โคกลงไปสิหน้าตาแบบใด น้องถ้าเบิ่งเนาะ พี่น้องพ่อใหญ่ดื่มโคก ดื่มโคกแล้วนะ ดื่มโคกจ้าพี่น้องบ่โคกจ้า <laughs> ดื่มยาก็จะดื่มเฮ็ดหยังพี่น้องเครื่องดื่มก็มาแล้วจ้าพี่น้องพ่อใหญ่ก็ได้ดื่มก็ได้มีแห้งแล้วบัดนี้พอมีแห้งยางต่อเพราะว่าเบิ่งหน้าตาคนได้มีแห้งเพิ่มพลัง <laughs> นั่นแหละพี่น้องมาดื่มจากข้าวจ้ามานั่งดื่มอยู่ผับจากข้าวเนาะเห็นบ่โคกจ้าโคกพี่น้องจะได้ไปน้ำกันเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็สิเมื่อบ้านพี่น้องฝนก็ตกแม่โอ้ยฝนตกตั้งนอกแม่รถก็แน่นถนนกับยางแน่นเลยเพราะว่ามีกีฬาเนาะมันนี่ไม่แมนซิตี้กับอันแอสตันวิลล่าเต็มอยู่คนก็ได้นั่นแหละพี่น้องปะไปน้ำกันจ้าเดี๋ยวพี่น้องไปเห็ดพอกันอยู่บ้านเนาะจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องกลับมาถึงบ้านแล้วกลับมาถึงบ้านซื้อของซื้อหยังเก็บของเก็บหยังไว้ทางหลังท่านเอาของมาพี่น้องเมื่อยเดี๋ยวสักพักหนึ่งจังสิรีวิวพี่น้องว่าสินค้าราคาซื้ออีหยังมาแน่แล้วพี่น้องเนาะคือจังสันละพี่น้องซื้อของซื้อใบตองกล้วยซื้อกะทิซื้อขนมจกขนมจีนเพราะเฮาอันมากินเนาะก็สิซื้อน้ำมื้อนี้มากันละไปนั่งแวะดื่มจักหน่อยนึงแวะดื่มโคกดื่มกาแฟดื่มหยังสารพัดน่ะเนาะพักผ่อนเมื่อยตอนนี้เขาก็มาฮอดบ้านแล้วก็เลยมาบอกพี่น้องเนาะมาบอกพี่น้องบอกพี่น้องจักหน่อยนึงว่ามาฮอดบ้านมาฮอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะคันสิเราค่อยออกนอกบ้านเขาก็เบื่อเขาเป็นคนขี้คร้านออกนอกบ้านแต่มันธุระนะพี่น้องเนาะมันเป็นธุระปะปังเฮาต้องเฮ็ดเนาะธุระปะปังเฮาต้องเฮ็ดต้องหาน่ะกันให้เขาไปซื้อให้เขาก็ซื้อบ่เป็นแน่นำมื้อนี้เขาบ่แม่นบ่แม่นแนวเขาเนาะเขาก็บ่รู้จักว่าต้องซื้อหยังแน่นะเขาก็ต้องไปหาเลือกเอาเองนะพี่น้องพี่น้อง <laughs> ก็สิบอกอย่างนึง <laughs> เขาไปเห็นเทียนก็เบิ่งแล้วเบิ่งอีกเบิ่งแล้วก็แบบเขาบอกว่าเขียนว่า candle candle ก็คือเทียนนะเขาไปเบิ่งเอ้ามันเทียนมาเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะก็จะให้พี่น้องได้เบิ่งอันอันคลิปต่อไปนะพี่น้องได้เบิ่งอันนี้คือเทียนบ่แล้วก็อันใบตองกล้วยพี่น้องใบตองกล้วยว่าเดี๋ยวสิบอกพี่น้องว่าราคาอะไรเป็นไดสิบอกพี่น้องได้เบิ่งเนาะว่าราคาอะไรเป็นพี่น้องสิตกโอ้พี่น้องจะตะลึงตึงตึงนะตึงตึงตึงน้ำกันแล้วก็แต่เมียนอหย่างแน่เดี๋ยวพี่น้องสิฮู้เองเนาะว่ามีอย่างแน่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพี่น้องสิรู้ว่าอ๋อของแบบนี้แต่ทุกอย่างของขึ้นราคาหมดสิครับสิมาเปรียบเทียบว่าคือจังสองเดือนที่แล้วก็มาเป็นเดือนนี้ของขึ้นราคาทุกอาทิตย์พี่น้องทุกมือก็ว่าได้ของทุกอย่างขึ้นราคาแบบรายวันเลยพี่น้องเขาก็ว่ากันบ่ได้เนาะก็ยังว่าผู้ใดสมมติว่าสมมติเนาะสมมติเนาะคันเฮามีเงิน ได้เฮ็ดบ้านเฮ็ดซอง สมมุตินะสมมุตินะใครก็เว้านะพูดถึงนะคนมีเงินมีทองในเฮ็ดบ้านเฮ็ดซองแล้วแล้วตั้งแต่หลายๆสิบปีแล้วก็ ก็แล้วไปเนาะ คันคนไปเฮ็ดช่วงนี้พี่น้อง บ่มีทางเงินจากสิบล้านจากสิบบ่บ่ละเพราะของแพง ของแพงแฮง นั่นล่ะคือจังซี่ล่ะของมันแพง ของมันแพงหลายเฮาก็ต้องกินต้องใช้เฮาก็ว่าเขาบ่ได้เนาะ ค่อยเปรียบเทียบเสมือนว่า เกิดผู้ใด มีเงินซื้อบ้านซื้อซองสมัยสิบปีที่แล้วอุ้ยบ้านราคาส่ำนี้มาปีนี้บ้านคือกันทรงเดียวกันทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างคือกัน แต่ราคาแตกต่างกันราวฟ้ากับดินนั่นนะคะ พี่น้องนั่นแหละ ของมันแพงขึ้นราคาบักอย่างแห้งก็ก็เปรียบเทียบสูงไปเนาะก็ก็เปรียบเทียบ ไกลไปเนาะ <laughs> เวอร์ เปรียบเทียบเวอร์ แต่ก็มันเป็นจังซั่นอีหลีนะพี่น้องของมันแพงเนาะ ของมันขึ้นเป็นรายวันเลยพี่น้องของมันขึ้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 น เดี๋ยวพี่น้องจะได้รู้ว่า ของแพงขนาดใดเดี๋ยวพี่น้องตามเบิ่งนะคะว่าคลิปต่อไป อันเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้องชาวไทยทั่วโลกขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะพี่น้องมานี่ ไปซื้อของ <laughs> พาพี่น้องไปซื้อของพาพี่น้องไปนั่งดื่มจักหน่อยนึงพาพี่น้องไปย่างเบิงสถานีรถไฟพี่น้องเห็นบ่สถานีรถไฟเป็นกระจกใหญ่ๆแล้วมันสะท้อนออกมาคือจังอันนั้นน่ะนั่นน่ะพี่น้องเห็นบ่สถานีรถไฟของเบอร์มิงแฮม นะคะ โอเคนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ